ข้อที่สี่ There is a debate over whether children should grow up in the countryside ชัดเจนฮะ ดูจากใน choice เนาะนะเขาต้องการจะวัดไอตัวคำเชื่อมเราเนาะเห็น whether ฮะขีดเส้นใต้เลยฮะโยงลูกศรจาก whether มาหา หาอะไรฮะ <laughs> ได้ไหม whether คู่กับอะไรฮะ or อ่า whether or whether or not ไงโยงลูกศรลงมาเลยนะฮะเพราะไอ้คำนี้นะ เราเลยต้องฟันธงตอบข้อนี้ ชัดเจนนะ whether or ลองดูความหมายสิฮะ There is a debate มี debate ก็คือการ discussion อ่ะการโต้เถียงพูดคุยกันอ่ะในเรื่องราวอะไร over คือในเรื่องราวในเรื่องราวว่าที่ว่าเนี่ยเอ่อ whether คือหรือไม่ whether children should เด็กๆ ควรจะไปเติบโต ในชนบท countryside หรือนี่ไง หรือจะไปเติบโต ในพื้นที่ในเมืองดี urban ว่าในเมือง เห็นไหม urban ว่าในเมือง ชัดเจนฮะ whether คู่กับ or จำเป็นชุดดีไหม between คู่อะไรก็อะไรฮะ between คู่กับ and อ่า from คู่กับอะไร from คู่กับ to อ่าอย่าผสมกันนะฮะ มั่วไม่ได้นะนะ between วิธีการจำนะ between you and me ง่ายที่สุดแล้วฮะ from from Bangkok to เชียงใหม่อ่า บี เค เค เนาะอ่า to เชียงใหม่อ่าฮะชัดเจนครับ between คู่กับ and from คู่กับ to whether คู่กับ or แปลว่าหรือไม่ และไอ้ whether ตัวเนี้ยถ้าข้อสอบมาสมมติข้อสอบใส่ตรงใส่ or ตรงนี้มาให้เรานะ ใส่ or เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนึกภาพข้อสอบมีตรงนี้นะให้นะ มีคำว่า or นะ แล้วเขา blank ตรงนี้ไว้นะ นึกภาพนะ ไอ้คำว่า weather มีสองแบบนะ W E A T H E R นี่ก็ได้นะ ไอ้ตัวนี้คืออากาศ สภาวะอากาศ ภูมิอากาศ weather forecast ไง weather forecast ไง พยากรณ์อากาศไง วิธีการจำเนอะ memory trick ก็คืออะไรฮะ ตัวนี้มีตัว A ใช่ไหมเวลาสะกดนะ มีตัว A มันก็คืออากาศไง ไอ้นี่มันไม่มีตัว A ใช่ไหมไม่มีตัว A ใช่ไหมแปลว่าหรือไม่ไง หาจุดจำ หาวิธีการจำ วิธีไหนก็ได้จำได้สักอย่าง แคร์อะไรใช่ไหมฮะ <laughs> โอเคนะ เพิ่มเติมตรงไหนไหม and ใช้เป็นอยู่แล้วเนาะนะครับ also uh, I I also like also เนาะ I also like football อ่าอย่างเงี้ยอ่า I also like football หรือไม่ก็ I ถ้าใช้อย่างนี้ได้นะ อีกตัวหนึ่งก็ก็ก็น่าเล่นนะ น่าใช้นะ I like I like football as well คำนี้สวย อ่าเนี่ยเนี่ย as well as well นี่สวยนะ สวยกว่า also อีกนะนะครับ uh, you might นึกภาพประโยคนี้สิฮะเนี่ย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  he might he might as well like football อ่ะอย่างเงี้ยฮะเห็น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 ภาษาไหมอย่างเงี้ยฮะภาษาเงี้ยภาษาภาษาระดับ advanced ฮะ he might as well like football เขาอาจจะชอบฟุตบอลด้วยก็ได้นะไอเนี่ย advanced ที่สุดเลยฮะประโยคพื้นฐานกับมันก็คือ he like he like football too อะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยภาษาแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องมาเอาหวังจะเอาคะแนนเยอะๆอะไรนะ he like อ่ะ he like อะไรก็ได้ he like football ใช่ไหม too อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ <laughs> อย่าให้มันมีใน essay writing นี่ไม่เอานะ ไม่เอานะ เปลี่ยนคำเนอะไอ้อย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่อยากได้ ไม่โอเคฮะอ่ะเพิ่มเติมฮะ countryside รู้จักแล้วชนบทเนอะนะครับ urban area รู้จักแล้วแปลว่า urban เป็น adjective นะ รู้จัก function part of speech ของเขานะ adjective นะขยาย area area เป็นคำนามนี่ไง urban เป็นเป็น adjective แปลว่าในเมืองที่อยู่ในเมืองพื้นที่ในเมืองนะครับถ้ามี urban ได้ก็มี suburban ใส่ sub เข้าไปฮะ sub ก็ใต้เนอะใส่ sub เข้าไปฮะแปลว่ารองก็ได้เนอะนี่ sub แล้วก็ใส่ urban เหมือนเดิมฮะอ่านี่ก็ adjective เหมือนกันนะคำศัพท์พวกนี้ข้อสอบชอบเล่นเหลือเกินนะเพราะมันคล้ายกัน เพราะมันทำให้คนที่ไม่แน่นไม่แม่นเนี่ยมันมั่วได้นั่นเองนะครับเราไม่อ่านจริงเราไม่อ่าน suburban หรอก suburban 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 นะก็แค่ใส่ sub นี้ในเมือง ใส่ sub เข้าไปก็ว่านอกหรือชานเมืองนั่นเอง จดไว้นะฮะ suburban ก็คือชานเมืองเป็น adjective เหมือนกันเลย urban ในเมือง suburban ชานเมือง adjective ทั้งคู่เลย แล้วเราก็มีอีกคำนะฮะคำว่า suburb เนอะคำนามนะฮะแปลว่าชานเมืองเนอะนะครับ แล้วก็ถ้าในเมืองเองเนี่ยเราก็จะมีคำว่าเอ่อ metropolitan อันนั้นก็ในเมืองนั้นก็สวยนะคำพวกนี้แทนคำว่า อย่างที่ยกตัวอย่างนะ living in a big city is อะไรเดีย living in the big city has many good things อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนึกภาพเราเขียนมาอย่างเงี้ยนึกภาพนะ living in a big city has many good things ใช่ฮะ เข้าใจความหมายถูกต้องครับ grammatically speaking ก็ถูกต้องนะ ถูกต้องทำเป็นกรทุกอย่างเลยฮะ แต่มันมันเป็นระดับภาษาที่ไม่เหมาะที่จะที่จะมาอยู่ใน essay writing มันไม่ใช่ academic มันภาษาพูดธรรมดานะเราจะเปลี่ยนว่า residing เห็นไหม residing in อ่าอะไรเดียอาจจะเป็น metropolitan area ก็ได้ อาจจะเป็น offer อ่าเห็นไหม offer อะไร offer numerous เอ่อ offer numerous อะไรนะฮะ numerous advantages อ่าเห็นไหม เห็นไหมแค่นี้เองเลยอ่ะ ภาษามันคนละคนละระดับเลยกระดูกคนละเบอร์ใช่ไหมนะ residing in a metropolitan area offers numerous advantages เห็นไหมฮะ มันคนละเรื่องกับประโยคแบบทั้งนี้ความหมายมันเหมือนกัน ความหมายเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ตัวภาษามันต่างกันคนละระดับอย่างเงี้ยจะให้คะแนนไหนเยอะกว่ากันอ่ะ มันก็ต้องอันนี้อยู่แล้วอ่ะ จริงไหมล่ะ ก็ลองแทนใช้ living อ่ะศัพท์ธรรมดาก็เป็น residing reside อยู่อาศัยไงนะครับ the big city ก็เปลี่ยนเป็นอะไร metropolitan ไงเมืองใหญ่ไง พื้นที่ในเขตเมืองใหญ่ไง มัน has has ก็อาจจะ offer ก็ได้นะ offer ก็แปลว่าให้ใช่ไหมนอกจากจะ offer มันอาจจะเป็น yield อ่ะ y i e l d y I E L D yield แปลว่าให้ก็ได้นะนะครับ bestow ก็ได้นะ bestow ก็ให้นะนะครับที่ก็เติม s ให้เพราะประธานต้องประธาน singular ใช่ไหมที่ก็ใส่ s ให้นะโอเคแปลว่าให้ bestow bestow คำเหล่านี้ provide ก็ได้ provide provide ก็ได้นะ อย่างเงี้ยคำพวกเนี้ยแทนคำว่า has แทนคำว่า give ไอ้คำว่า give ก็อย่าไปใช้ไอ้ give มันก็ภาษาชาวบ้านใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็น offer เปลี่ยนเป็น yield แปลว่าให้ bestow นี่ก็ให้ provide นี่ก็ให้เนี่ยให้ทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วไอ้คำว่า many เนี่ย many ก็เปลี่ยนเป็น numerous tremendous อ่า tremendous ก็คือมากมายนั่นเอง numerous tremendous อะไรก็เยอะแยะไปหมดฮะ ได้ทั้งนั้นเลยนะแทนคำว่า many เนอะ many good things many อ่า tremendous numerous advantages โอเคนะแล้วก็ benefit นั่นเองนะอ่าตรงนี้ใช้กับ benefit ไงอ่าเห็นไหมก็แทนกับแทนแทนคำว่า good things ใช่ไงจะต้องไม่ต้องใช้คำว่า good things ไงโอเคนะ ไปนะ แล้วก็ทุกอย่างได้หมดนะ over อ่าเมื่อกี้ตรงนี้น่าสนใจ there is a debate there is a debate over over นี่สวยนะ แต่ถ้าจะไม่ใช้ over สมมติข้อสอบเขาเป็น on มาก็ acceptable นะฮะ รับได้เนาะโอเคนะ on เนาะ on ก็ใช้ได้นะฮะ there is a debate on มี debate ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไงแต่ไม่ in นะ ภาษาไทยก็มีมี debate มีอาการถกเถียงกันในเรื่องนั้นในเรื่องนี้ไอ้คำว่าในเรื่องนั้นในเรื่องเนี้ยสวยสุดคือ over นะ หรือไม่ก็ on นะ พูดตามนิดนึงกัน there is a debate over something over something หรือ on something on some issue นั่นเอง ในประเด็นบางประเด็นเรื่องบางเรื่องนั่นเองได้นะฮะ on some issue เลยก็ว่าไปเนอะเนี่ย issue ว่าเรื่องอะเรื่องราวอะโอเคนะครับได้นะ จดแล้วทวนนะครับ teacher ขออนุญาตไปต่อนะแล้วใครคู่บอกแล้วเนอะนะครับ between คู่กับ and from คู่กับ to นะ ไปต่อครับ
ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์มันที่ใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำให้เรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ